วันนี้เรามาดูชุด Mio นะครับ ห้าเจ็ดห้าเก้า No Shock นะครับ No Shock ก็อันนี้เดี๋ยวเรา test ทุกอันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา test ห้าเจ็ดกัน ห้าเจ็ดอุ้ย ห้าเจ็ดก็จะเป็นลูกนี้ อืม เห็นไหมว่าผมจะทำคือสองลูกเนี่ยทำไม่เหมือนกัน อืม มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมใส่ ไอ ดี ไอ เสียนะครับ ปึ๊บ คือเราก็จะเทส หัวลูกไปนะครับว่า มันสูงมันต่ำประมาณไหนนะครับ อ้าวทำไมไม่เข้าล่ะ นี่นะครับปึ๊บ ชึบ ผมก็จะเทสอย่างเงี้ยให้ทุกตัวนะครับ คือ ปัญหามันก็จะแทบจะไม่ค่อยมี ก็อาจจะมีบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าทีเนี้ยแต่ตอนลูกค้าไปประกอบเนี่ยอย่าลืมใส่ประเก็นตีนเสื้อนะครับถ้าใส่ประเก็นตีนเสื้อปุ๊บลูกสูบมันก็จะหล่นลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปซีนะครับ อันนี้คือเราเผื่อเวลาให้มันต่ำลง กว่าปกตินี่นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราใส่ตีนเสื้อเนี่ย มันก็จะหล่นลงมาอีกนะครับ แล้วเราก็จะมาดู ช่วงท้าย จุดจุดตายลูกไม่โผล่นะครับ นี่หมุนคล่องๆเลยนะครับ ไม่มีชนนะครับ นี่ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ ปอกคลุมมิดเลยเห็นไหม ลูกไม่เห็นเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือโนชักห้าสิบเจ็ดมิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโนชักห้าสิบเก้านะครับ อันนี้เราทำการเทสเสร็จแล้วใส่กับฝา ตัวนี้นี่เลยเห็นไหมครับ ก็เป็นงานหลอดตรงนะครับ ทั้งคู่นะครับ เพื่อที่ไม่เสียเวลาไปกันต่อ นี่นะครับปึ๊บ ไปที่ห้าสิบเก้ามิลไม่ชักนะครับ ก็ step เนี้ยสามารถส่งมาทำหรือซื้อขาดก็ได้ step เนี้ยขี่สนุกได้เลยนะครับ ดันโลก็ได้ จะทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ก้านเดิมนะครับ ขอให้ก้านเดิมดีๆ คือข้างในที่กรองน้ำมันไม่ตันก็พอแล้วนะครับ ก็คือจบ ใช้ได้แบบยาวๆ จะขี่ไปไหนก็ได้นะครับ ขี่ใช้งานทั่วไปได้เลย แถมแอบติดแรงด้วยนะครับ คือถ้าห้าเก้าเนี่ยมันแรงเลย ห้าเจ็ดก็แรงแล้ว แต่ว่ามันจะสู้ห้าเก้าไม่ได้ แต่ว่าเป็นรูแข้งเดิมเนี่ย แนะนำเริ่มห้าเจ็ดไปก่อน นี่เลย คือทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะไม่ชักนะครับ นี่ แทบจะไม่มีอะไรที่ ไม่เหมือนกันเลย ก็ ลูกสูบแตกต่างกันแค่นิดเดียวเอง ในการทำหัวนะครับ อ่ะนี่เลย นี่อยู่ประมาณนี้ ส่วนท้ายเหมือนกันเลย ปึ๊บ นี่ไม่เห็นลูกตามเคย นี่นะครับ ยังไงก็ไม่ชนนะครับ ไม่ต้องห่วง เอาไปใช้ได้เลยยาวๆนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนฝาก็เช่นเคย เราตรง เหมือนกันนี่นะครับ นี่เลย โอเค ก็ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ ซื้อขาด หรือส่งทำ ติดต่อมาได้ เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ สเต็ป no ชักแต่แรงนะครับ ขอบคุณครับ